นี่ก็จะเป็นหมวดจิ๊กซอว์ครับสำหรับคุณโทบี้ตอนนี้คุณโทบี้โอ้โหสถานการณ์ไม่ค่อยดีนะครับมีแค่3คะแนนจาก2หมวดนะครับผมนะโอ้แล้วต้องการ
อ่า
โอ้ถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับอันดับตอนนี้นะครับผมนะฮะจะอยู่อันดับที่4นะครับผมนะฮะ3คะแนนนะครับต้องกระตุ้นหน่อยนะฮะตอนนี้นะครับ โอเคนะครับ นะครับเป็นหมวดจิ๊กซอว์นะครับผมนะอาจจะพลิกกลับมาพลิกเกมกลับมานี่ก็ได้เนาะ นะครับมานะครับ จิ๊กซอว์ครับผมฮะหลังจิ๊กซอว์นี้เป็น live game หรือ content อะไรของรูเซียครับ เชิญ สูตรคำนวณอะไรของมีสูตรคำนวณการเปิดอะไรไหมฮะมีสูตรไหมครับ
ไม่มีสักคนฮะ อย่า อย่าเชื่อเซนส์ตัวเอง
ไม่ใช่สูตรเหมือนปีที่แล้วหรอฮะที่นายจางเขาบอกไว้เบอร์8เบอร์8
อ๋อเบอร์8เดี๋ยวครั้งนี้ลองเชื่อเซนส์ตัวเองนะ
อ๋อเซนตัวเอง
ขอ12ครับ
12นะครับ อยากเปิดเจออะไรครับ
หรืออะไรก็ได้ที่มันแบบ ขอใบ ดีๆอะ
โอเคครับผมนะฮะโอเคครับเบอร์12ออกมาเป็นอันนี้ครับผม
ไอ้ยาอะไรวะเนี่ย อ่า ขอเปิดต่อครับ
เปิดต่อนะครับ20คะแนนก็รวมเป็น23นะครับผมนะฮะเปิดเบอร์อะไรดีครับ
มา เบอร์20ครับ
20ทำไมถึงเปิดเบอร์20นะครับไปตะไกลเลยนะฮะเนี่ย
<laughs> ลองกินขอบมาฮะ
อ๋อไปตรงห่างๆบ้าง โอเค นะครับ ผมนะฮะเบอร์20นะครับผมนะดูสิว่าจะออกมาเป็นอยากเจออะไรครับอยากเจอดูเมียไหมฮะ
อ่า ครับ
อ๋อโอเคครับงั้นก็ได้เจอสมใจแล้วนะครับผมนะเป็นอันนี้ครับ
โอ้โห
คุณรู้ไหมนูเนียต้องจะเล่นคุณ เอาละครับช่วยเยอะไหมครับเนี่ยเจอโรเซียนี่ช่วยเยอะไหมฮะ
ด้วยฮะ ขอเปิดเบอร์14ครับ
เบอร์14นะครับผมนะฮะเหลือ15นะครับผมนะฮะ มั่นใจนะครับ ว่าแต่นี่ที่เปิดมา2อันนี้มีเกมอะไรในเกมหรือคอนเทนต์อะไรในใจไหมฮะ
ยังโล่งๆอยู่เลยครับ
ยังแบงค์อยู่เลยนะฮะ เลขเบอร์14นะครับผมนะฮะ เบอร์14ดูสิว่าเบอร์14จะให้อะไรมา เบอร์14เป็น อันนี้ครับผม
โอ้
คิดออกไหมฮะคิดออกไหมครับคือพยายามไม่อยากให้มันต่ำกว่านี้เพราะว่ามันมีโอกาสเข้ามันจะมีโอกาสพ้นก็เข้ารอบตกรอบนะครับผมนะฮะ อะไรนะครับว่าเราเอา4คนที่ดีที่สุดเข้ารอบนะครับผมแล้วก็ถ้าเสมอกับคนที่4ก็ถือว่าเข้ารอบเหมือนกันนะครับแต่โดยทรงว่าน่าจะยากนะครับไม่มีหมวดเสมอเหมือนปีที่แล้วนะครับ ครับคุณโทบี้ ยังไงดีครับเปิดต่อหรือจะตอบครับ
เอ่อ
ครับ
เอาแล้วคิดหนักแล้ว
ตอนนี้อะไรอย่างงี้ว่าคุณโทบี้มีเกมอะไรในใจไหมครับตอนนี้
อ่า
ไม่มีเลยเหรอครับ
มี เกนชินนะฮะ
เกนชิน เนี่ยตอนนี้ที่คิดว่าเปิดมาเนี่ยไอตัว14นี่มันคืออะไรครับเนี่ย
น่าจะเป็นปลายอะไรสักอย่าง
อ๋อปลายอะไรสักอย่าง
ปลายกระบอกปืนอะไรสักอย่างนี่แหละ
โอเคนะครับอะไรนี่ครับ
เปิด
ตอบเลยหรือว่าเปิดต่ออีกอันนึงเหลือ10
เปิดฮะเปิดฮะ
โอเคครับเปิดนะครับเปิดเมื่อไหร่นี้ครับ
เออ เปิด19
19นะครับ เดี๋ยวอ๋ออยากเห็นหน้าดูเงี้ยชัดๆหน่อย
ใช่
เอาว่าแบบช่วยด้วยช่วยด้วย นี่ครับผมนะฮะนี่คืออะไรคือเบอร์19นะครับผมนะฮะเจอนี่ครับ
ก็
เลยครับเห็นหน้านูเนียชัดขึ้นหรือยังครับ
อ่า เอเปกหรือเปล่านะ
จะทำยังไงดีครับ เปิดอีกไอ้แค่อันเดียวครับเหลือ5ช่างมามี Genshin Impact นะครับผมนะฮะ ตอนนี้มียังไป Genshin Impact ไหมครับหรือว่าเปลี่ยนเป็นอันอื่นแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วฮะ
เป็น Apex ตอนนี้เป็น
น่าจะเป็น
Apex อยู่
ใช่
ยังไงดีครับตอบเลยหรือเปิดอันสุดท้าย
เอ่ออ่าเปิดฮะ
เปิดนะครับผมนะฮะตรงให้คุณโทบี้ไปเลยให้คุณโทบี้หน่อยครับโอ้โหคุณโทบี้ต้องการกำลังใจมากเลยครับตอนนี้โอ้ผมสงสารมากเลย
อืม
<laughs> โอเคครับ เอาง่ายก็หลังเกมก็ไปคุยกับคนทำโจทย์เองแล้วกันนะไม่เกี่ยวกับผมนะฮะ
<chuckles>
โอเคครับเปิดเบอร์ไหนครับ
เปิด 13ครับ
เบอร์เดียวนะครับ 3นะครับ13
อยู่เข้าว่าใกล้คิดเอาไม่ออก
อยากเจออะไรที่สุดครับอย่างนี้อยากเจออะไรที่สุด
เขาเรียกว่าอะไรนะที่มันเป็นตัวเป้าอะเป้าใน Apex ไม่ก็วาโลอะ
อ๋อ
อ่านั่นแหละ
ครับผมนะฮะ
อยากเจอว่า
ครับโอเคครับ ซิว่าการเปิดครั้งสุดท้ายครั้งนี้จะทำให้คุณโทบี้ได้คะแนนตอบถูกหรือไม่ถึงว่าจะเป็นแค่5คะแนนนะครับแต่ว่าก็มีค่านะครับผมนะฮะออกมาเป็นอันนี้ครับ
เอออะไรวะเนี่ย อ๋อ อ่าตอบมันคงก็คงต้องตอบแล้วนะฮะ
โอเคครับ
ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ครับผมนะฮะ
เออตอบเขาตอบว่า Apex ครับ
พอติดอ้าวไม่มีไม่เห็นมีปันไม่มีเป้านะฮะไหนเป้า
ไอ้ตรงนั้นน่ะ
ไอ้จุดไอ้นี่ตรงไหนครับตรงไหน
ไอ้จุดสามจุดนั้นน่ะ
อันเนี้ยเหรอเป้าเนี่ยนะ
ใช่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 
อันนี้อันนั้นเอเปกแน่นอน
<chuckles> มันคงต้องตอบแล้วอะ
โอเคครับผมนะฮะ
ทำอะไรไม่ได้แล้ว
โอเคครับตอบไปแล้วว่าเป็นเอเปกนะครับผมนะฮะ เอเปกเป็นคำตอบที่ ผิดครับโอ้ไม่ใช่ Apex เลยครับ แต่มันเป็นใช้ปืนแน่นอนครับเพราะว่าเป็นปืนถูกไหมครับถูกแล้วมันเป็นปืนถูกต้องครับแต่ว่าไม่ใช่ Apex มีในเกมที่มันใช้ปืนอีกไหมครับ
ปาโลแล้ว
ไม่ใช่บาโลครับ เดี๋ยวผมเปิดภาพเต็มแล้วกัน คิดออกไหมครับ
Battlefield เหรอ
ถูกต้องครับ Battlefield 1ครับผมนะฮะโอ้นะครับ
โอ้
Battlefield 1ครับอันนี้คือเป็นตอนจบตอนที่3นะครับที่เขาออกประตูสีฟ้านะครับผมแล้วก็ขึ้นตอนใหม่นะครับ
ครับ
อันนี้ครับแล้วก็เป็นปืนนะฮะผมตัวนี้นะครับแล้ว
อ่า
ตั้งแต่เปิดตรงนี้ครับมันเป็นแบบนี้นะฮะ โอ้ นะครับเป็นแบบมุมอยู่มุม ซ้ายล่างนะครับผมนะโอ้น่าเสียดายมากเลยนะครับดังนั้นครับหมวดนี้ครับคุณโทบี้ก็0 คะแนนครับผม
อืม
โอ้ นะครับ โอเคครับผมนะ เอาละครับหมวดสุดท้ายคุณโทบี้ต้องสักหน่อยนะฮะเต็มนะฮะต้องเต็มแล้วนะฮะหรือจะเอาแบบอยากถูกเหมือนคุณรับก็แล้วแต่นะครับแล้วได้หมดนะฮะแต่อย่างนั้นก็ได้ตังค์กลับบ้านนะ อาจจะเข้ารอบก็ได้เพราะแบบตอนนี้ดูนะคะ ก็จะถ้าตอบถูกเป็น25คะแนนเต็มนะฮะ28ก็เท่ากับไอ้น้องไอติมนะครับผมนะฮะแต่ว่าพวกตัวเต็งทั้ง2คนนี่ยังไม่ได้แข่งเลยนะฮะตัวเต็งทั้ง2คนเนี่ย top two เนี่ยนะครับ นะครับ โอเคนะครับสู้ไหมครับสู้ไหมครับ
ก็ได้ฮะ
โอ้ก็ได้ครับโอ้โหพอเซียแล้วฟังเลยแบบชื่นใจมากเลยเอาละครับเป็นคุณสมบัตินะครับผม ต่อไปครับเป็นหมวดคุณสมบัตินะครับผมนะโอ้โหคุณโทบี้นะครับ ต้องได้เต็มนะครับเพื่อเป็นที่2ไปก่อนครับชั่วคราวนะครับผมนะฮะนะครับแน่นอนครับเราต้องการเอา top 4นะครับเพื่อเข้าสู่เข้ารอบนะครับผม top 4นะครับ มีโอกาสอยู่นะครับคุณโทบี้ครับเต็มต้องเต็มนะครับโชว์เอาเงินกลับบ้าน นะครับสู้ๆนะครับผมนะฮะ ทำให้ตอนนี้นะครับที่ผมดูนะครับผมนะตอนนี้ครับอย่างน้อยนะฮะคุณ มอคค่าครับเข้ารอบ final เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะเป็น 100% นะฮะแต่อันดับยังไม่แน่นอนนะครับอาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับผมนะฮะแต่มอคค่านี่เข้ารอบแน่นอนแล้วครับ 100% นะครับผมแต่อันดับเปลี่ยนได้นะครับขึ้นอยู่กับฟอร์ม2คนที่เหลือนะครับโอเคครับคุณโทบี้นะครับ1 2 3 4 5นะครับผมนะฮะ ครับคุณสมบัติคนที่เกี่ยวข้องกับลูเซีย ใครครับเชิญครับ
อ่าสี่ครับ
4ครับถามผมถามคุณโทบี้ก่อนเปิดอันเดียวตอบเลยไหม
ก็เขาต้องลองรอดูก่อนนะ
ได้วัยรุ่นอโพเทียต้องเสี่ยงหน่อย
<laughs> ข้อที่ผ่านมาไม่เสี่ยงแล้ว
ครับผมนะฮะโอเคครับขอให้โชคดีนะครับผมนะฮะข้อ4ออกมาเป็น character มีพี่น้องครับ
มีพี่น้อง
ช่วยไหมฮะ ก็จะทำตอนนี้ก็คือเหมือนว่าตัวนี้เป็นพี่ของจุดๆๆตัวนี้เป็นน้องของจุดๆๆอย่างเงี้ยครับผมเป็นบทบาท
อ๋อ
เอาละครับตอบเลยไหมครับอันนี้ก็ เป็นไงครับช่วยได้เยอะไหมฮะ
เออ ก็ช่วยได้เยอะอยู่ พอตัวนะฮะ
ครับ
แต่ก็ยังไม่ชัวร์เท่าไหร่
ตอนนี้มีกี่ใครใครที่นึกถึงใครบ้างฮะ
มีปูมีเน่ฮะ
เป็นผู้กินมีเน่ มีใครอีกครับ
แต่ผมลังเลอยู่สองคนนี้เลย
นะครับตอบเลยนะฮะตอบเลยนะฮะตอบเลยใช่ไหมฮะมัน
มีพี่น้อง
ตอบเลยไหมฮะ25คะแนนเต็มได้เงินด้วยนะฮะแล้วก็ยังมีโอกาสเข้ารอบอยู่นะฮะที่ตอนนี้ตามตารางในตอนนี้นะ แต่ถ้าผิดนี่ก็ bye bye
อ๋อนั่นแหละครับบายบาย มีพี่น้องมาเอาเลยฮะ ก็
สรุปว่าเอาไหมครับ
อ่ะเอาฮะเอา
เอาละครับตบมือให้คุณโทบี้เลยครับโอ้โห
เฮ้ย
นะครับ เอาละครับ
แต่ถ้าผมผิดก็นั่นแหละฮะขอโทษด้วยนะฮะคนทำโจทย์
character มีพี่น้องครับคิดว่าเป็นใครที่เกี่ยวข้องกับลูเซียครับ
อ๋อเดาว่าปูครับ
ปู นะครับ
จ้ะ
ปูนะครับ
ผิดก็บายบายฮะ
ปู ปู เดี๋ยวผมจะเปิด ตรงนี้เลย answer เลยนะครับผมนะฮะ ดูซิว่า
เอาแล้ว
จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่นะครับผมนะจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณ
ไม่
โทบี้เบอร์กับในจากพิทยาหรือเปล่านะครับผมนะฮะคำตอบนะครับ คำตอบนะครับคำตอบนะครับ แล้วก็ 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 ผิดครับผมไม่ใช่
นั่นไงโมลี่
ครับผม
อ่าโอเค
เรียบร้อยครับกับดักเต็มๆ คิดว่าพี่แค่ปูกับเน่เหรอครับแหม
อย่าลืมมโหรีไปหนึ่งคน
คุณลืมพี่น้องมาโมรี่กับ
สืบข่าวหาครัว
โอ
ดูหลวง้พี่เออ
นั่นแหละครับนี่คือคำตอบที่ถูกต้องนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูสรุปของแต่ละข้อกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะฮะโอ้โหแต่ว่า คือได้แหละครับต้องเปิดทั้งหมดนะครับถึงมันจะรู้ครับเอาละครับนี่ครับข้อหนึ่งครับ collab กับลูเซียมากกว่า 1 ครั้งเคยเล่นอูโน่กับลูเซียนะครับวีไทยนะครับมีคอนเทนต์สารภาพบาปกับลูเซียซึ่งอันนี้อยู่ที่ช่องของคุณมาโมรินะครับที่ให้ลูเซียไปเปิดอันนี้ให้สารภาพบาปนะครับผมนะฮะ
มีไทยเคยเล่นอูโน่ คอลแลบมาคนหนึ่งครับ
และนะครับผมนะทำให้นะครับผมนะฮะ โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับคุณโทบี้นะครับผมนะน่าจะไม่รักษาแชมป์ให้กับด้อมอโพทีแล้วนะครับผมนะฮะเพราะมีแค่3คะแนนเท่านั้นเองครับโอ้โห
ถ้าเปิดเจอเคยเล่นอูโน่กับลูเซีย และ character มีพี่น้อง ก็จะเหลือพี่น้อง2คู่ คือ คู่โมนาลูเซเน่กับลาพิเน่ และพี่น้องโคฮาคุและมาโมริ และถ้าเปิดเจอมีคอนเทนต์สารภาพบาปกับลูเซีย ก็จะเหลือมาโมริเพียงคนเดียวเท่านั้น มาโมริเป็น VTuber สังกัดทารุดันสตูดิโอของพี่เอิร์ธทารุดัน นักพากย์หนังและอนิเมะชื่อดังของไทย เธอได้ collab กับลูเซียไลฟ์แรกคือไลฟ์สารภาพบาป How to แม่ชี 101 ซึ่งเป็นไลฟ์ที่อยู่ในช่องของเธอ และเป็นหนึ่งในข้อคุณสมบัติด้วย และเธอได้ไปเล่นอูโน่กับโคฮาคุ โทคุ และลูเซีย นั่นเองครับ น่าเสียดายมากๆครับสำหรับคุณโทบี้สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ลูเซียที่ทำได้เพียงแค่ 3 คะแนนเท่านั้น หมดสิทธิ์ในการไปป้องกันแชมป์ให้กับด้อมอโพสเตีย มาถามความรู้สึกเขาดีกว่าว่าเขารู้สึกยังไงบ้าง
ครับผมแพ้ครับคุณโทบี้โอ้คะแนนคำสี่เกม
ผมอาจจะซ้อมมาน้อยด้วยแหละ คือไม่ค่อยมีเวลา
โอเคเลย คือความมีเวลาแล้วเรามันก็นี่เนาะ
เออ ใช่คือผมต้องไปซ้อมกีฬาสีแล้วก็ไปช่วยทำงานกีฬาสีหลายอย่างมากเลย
อ๋อ
เลยมี
นั่นแหละครับ
เวลาติวนิดหน่อยเอง
โอเคครับผมนะฮะนั่นแหละครับผมนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับถือว่าคุณโทบี้ทำดีที่สุดแล้วนะครับผมนะฮะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆเลยครับโอ้คือคิดว่าคุณโทบี้พลาดตรงไหนครับที่ทำได้ คะแนนน้อยขนาดนี้
ครับ ที่คิดน้อยไปนิดนึงฮะ
คือไอ้นักสอบวีนี่เข้าใจได้มันเป็นหมวดปราบเซียนเนาะมันทุกอย่างมันไวมากนะครับ
ใช่
ได้นะครับผมนะฮะถามตอบ
แต่
ให้เลือกสามระหว่างแล้วจะได้นับ3วินะระหว่างสามหมวดเนี้ยสามหมวดเนี่ย อันไหนยากสุด ที่ไม่ใช่3วิ
หมวด ไอ้ที่มันเป็นหมวดที่สองอะฮะไอ้
ตอบที่เป็นคำถามคำตอบนะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่ามันไม่รู้แล้วจะถามอะไรคุณโทบี้มีอะไรจะบอกกับโพสเทหรือดิวเนียไหมครับ
ขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นทุกอย่างฮะ ผมผิดเอง ผม ไม่ค่อยได้ติวมาเท่าไหร่
ไม่เป็นไรครับคุณโทบี้ครับทำดีนะครับทำดีคือว่าคุณลูเซียภูมิใจคุณโทบี้เพราะโทบี้เป็นคนที่
ครับ
อยู่ด้วยกับลูเซียมาตั้งแต่แรกเนาะเป็น หนึ่งใน อะไรนะหลังตู้เย็นแบบนี้เป็นแบบแก๊งที่แบบวันนี้ผูกพันกันนานมากๆนะครับผมนะฮะไม่เป็นไรครับคุณโทบี้ทำดีที่สุดแล้วไม่ต้องเสียใจเนาะ ถือว่าเป็นอันนี้ถือว่าเป็นแบบมาร่วมสนุกกัน ไม่ต้องกังวลเสียใจอะไรไปนะครับนี่ขอเสียงปรบมือให้กับคุณโทบี้หน่อยเร็วตบมือกำลังใจหน่อยกำลังใจหน่อย นะครับผมนะฮะ
ฮะ
ไม่ได้บอกคนทำโจทย์ไหมฮะ
ฮะ <chuckles> ขอโทษนะฮะ
โอเคครับขอบคุณโทบี้มากเลยครับผมนะฮะ
ขอโทษเป็นอย่างสูง <chuckles>
คุณโทบี้ครับอยากให้ใครเล่นต่อครับ ระหว่างคุณนัทมิกับคุณปักเป้า
อ่า มี มี L1 L2 มาแล้วใช่ไหมฮะก็ต้องมี
ครับ
L3 ฮะ มาฮะ ดอมนี่ฮะ
ลูซิเน่
ใช่
คุณนัทมินะครับ
ต้องครบ L L L ฮะ
ครบสามภาษา LL นะครับผมนะเอาละครับอยากให้ผมกดเมื่อไหร่บอกนะครับ
กดเลยฮะ
คนที่จะมาแข่งต่อนะครับ ใน คนต่อไปนะครับ ก็คือ คุณนัตสึมิครับผม นะครับผมเป็นไงว่า งั้นเอางี้ดีกว่า คุณโทบี้เนี่ยจะบอกกับคุณนัตสึมิไหม
ครับ ตั้งสติดีๆนะครับ
ครับ ครับ ตอนนี้ยันสองอันคนหนึงน่าจะใช้ได้แล้วอีกคนหนึงน่าจะไม่รอดแล้วเดี๋ยวสิยันอีกคนสุดท้ายเนี่ยจะผ่านไปได้หรือเปล่านะครับผมนะฮะแล้วขอบคุณคุณโทบี้นะครับผมขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับ
ใกล้จะถึงบทสรุปของการแข่งขันแฟนพันธุ์แท้โพลีกอนแห่งปี 2022 คุณมอคค่ายังเป็นที่ 1 ที่ 71 คะแนนตามด้วยอันดับที่ 2 น้องไอติม 28 คะแนนตามด้วยคุณรักอันดับที่ 3 7 คะแนน และอันดับที่ 4 คุณโทบี้ 3 คะแนนมาดูซิว่าอีก 2 คนสุดท้ายจะสามารถเข้ารอบการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศได้หรือไม่ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ